สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม เลิกงานแล้วครับกำลังสิกลับบ้านครับผมถ่ายเอาบรรยากาศยามแลงๆสะพานเดชา มาฝากพี่น้องครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับ เลิกงานครับกำลังสิขับรถกลับบ้านครับผม มีงานหลายกลับบ้านค่ำครับ
ที่จริงก็ค่ำประจำ
แต่ซุมื้อก็ค่ำกว่านี้อยู่เด้อครับ แต่มื้อนี้ก็ค่ำอยู่แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ <laughs> เขยอีสานว่าบ่ค่ำปานใดนะ เพราะว่าปกติมันผมกลับค่ำกว่านี้นะครับ กลับมืดเลยก็ว่าได้ ท้องฟ้ายามมื้อคืน เอ้ย ยามมื้อแลง ยามมื้อคืนพะนะ สิประมาณนี้ล่ะครับ กล้องก็สิสั่นๆจักหน่อยเด้อครับ ใช้มือจับเอาแล้วก็นั่งถ่ายอยู่เทิงรถนะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ กลับบ้านยามแลงๆจั่งซี้ก็รถก็สิหลายหลายจักหน่อยเด้อครับ นี่สนามบินครับ เนี่ย สนามบินเครื่องบินเกษตรครับ เอ่อ เครื่องบินไอ้ฉีดฝนหลวงครับ เนี่ย นี่ก็โรงเก็บเครื่องบินเพิ่นครับ อืม โอเคครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ